อ
โลมเนี่ย
<laughs> ยกขึ้นเลยติพี่นก ยกมันขึ้นแน่เออ
ยกแล้วยังไม่ได้ลงเนาะยก
<laughs> โอ้ยพี่น้องสิด่าเฮาเพิ่มพลังพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดพลังมาแล้วครับพี่น้อง
ใช่เอ้ยคือบ่ได้เชื่อ
อยู่ไสลุงอยู่เถียงบ่หรืออยู่ลุ่ม
อยู่ไหนก็ได้
อยู่ลุ่มก็ได้
มันต้องนอนเด้ นอนอยู่
นี่เด้นี่มันก็อยู่นี่นะ
โอ้ยมันก็แดดแล้วก็ลุงทุกผู้ซั่นก็อยู่เถียง
ดูข้างนี้บ่ มาแล้วก็ย้ายมา
ข้างๆนั้นก็ได้ ข้างนี้
หาเชือกมาห้อยให้ลุง
เดี๋ยว
สุดจัดประหลัดบอก
เดี๋ยวผูกใส่อันนั้นห้อยซะนี่ นี่เทิงนี่ เชือกมันสิยากหยัง
แขวนอยู่ทางนั้นก็ห้อยทางนั้น เดี๋ยวสิมาห้อยทางนี้ เพิ่มพลังพี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานหลาย
แขนอยู่ทางนี้แม่นบ่เนาะลุง บัดนอนก็แขนมันก็อยู่ทางนี้
บ้า ผู้แขนลุงจะบังคู่วะ
อันนี้น่ะ โตนั้นนี่
นั่นเอาเชือกอัน นั่งก่อนพี่นก นั่งก่อน
เดี๋ยวหาเชือกดีๆก่อนลุง
อีร้อยมาเบิ่งดูลุง อีร้อย
เด็ดใช่ไหม
ครั้งแรกใช่ไหมพี่นก
ครั้งแรกในชีวิตที่ใส่น้ำเกลือตั้งแต่เกิดมา
เพราะว่า
ไม่ค่อยได้ ไม่เคย
เพราะ FC เนาะ ฝั่งไทยเขาเจ้าว่าคนลาวน่ะมักใส่น้ำเกลือว่าซั่น
ใส่น้ำเกลือแล้วตกใจว่าเป็นอะไรเลย
เดี๋ยวๆ เดี๋ยว
ใช่ไหม
แท้ก็บ่ได้อันนั้นดอกพี่น้องเอ้ย ใส่แบบว่าบำรุงมีแฮงนั่นกะ
บำรุงร่างกาย
แม่น อุ้ย มันน้อยโพด มันสิหลุดนะลุย
บ่ขาดบ่
เออ นี่ อันนี้รัดให้มันแน่นสิ มันติดหัวปมมัน
อันนี้ได้อยู่ มันบ่ขาดบ่นี่
บ่
บ่ขาดดอกเนาะลุง ได้เลย เบิ่งเด้อลุง
หมอนพะดัน
หมอน
อีร้อยมาเอาหมอนให้ลุงดีกว่า
นอนปิ้นไปทางนั้นบ่ลุง
นี่ นี่แหละ ทางนี้แหละ
นอนปิ้นทางนี้ เออ นอนปิ้นทางนี้
ให้ชินขึ้นมัดก่อนติ จั่งนอนลง
เอ้า ก็ขึ้นมัดมาก่อนนะ เออ ก็ลุงหลบก่อนให้แล้วเลย
โดย โดย โดย
สุดจัดประหลัดบอก
ใครอยู่เลือดบ่ออก แสดงว่าเฮาก็บ่ต้องอัน ตึงใหม่ เอาหม่องนี้เนาะ
สูง
เกินไปเปล่า
สูงนะเฮ้ย
สูงโพดเด้นี่เนาะ
นี่เอาบนนี่ก็พอนี่
นี่บ่
บ่ นี่ยับ เจ้าก็ยับลงมาหว่างลุ่ม
เออ แถวนี้เนาะ โอ้ เชือกก็ได้
โอ้ ปานอึดเชือก
สั้นเกิน ขาดปุ๊ลงมานี่ก็ห้วย
กลัวขาด
2,000
เดี๋ยวสิไปหาใหม่
จักบาทบ่ซิน
แพงนะสิ
200,000
400 เลยนะ
400
พี่น้อง ขนาดว่าเฮ็ดเวียกตลอด น้ำหนักยังขึ้น
หนักขึ้นมา 5 กิโล
ขออนุญาตเด้อลุงเด้อขึ้นใหม่ก่อน
ครับผม
เจ้าไปหาให้อัน
เอา
เด็กน้อยนั่น เมือเอาหมอนมา
อีร้อย เอ้ย
ใส่แขนลุง
ไปเอาหมอนมาอีกสองหน่วยไป
แม่น มันต่ำเลย อย่างก็มันเพื่อโป่งเพื่อแล้วมันเจ็บแขน
นี่สามหมอนนี่มาให้ลุงเลยนั่น
ข้างบนอีกก็ได้
อันนี้นะบ่ลุง
เพราะว่าเส้นดูมัน เส้นมันพับนั่น น้ำเกลือมันไม่ลงเต็มที่
มาให้ลุงเท็น
ส่ำนี้ก็ได้อยู่ลุง บ่ต้องให้มันตรงปานใดก็ได้ ส่ำนี้มันก็ได้
มันได้อยู่
บ่แม่นว่าสิเอาตรงเหยียดเลยได๋
นั่นแหละ
ส่ำนี้ได้อยู่
ตัวน้ำเกลือมันไม่ไหลนะ ถ้ามันหย่อนขนาดนี้ก็ยังดีนี่ เนี่ย
ก็เอายับขึ้นอีกก็ได้เฮ้ย
ได้ บ่ยากลุงเอ้ย
พอแดดไปพุ้นก็ยับมาพี้ เอาหมอนให้ลุงไปวางแขน
บ่ หรือเอาขึ้นหม่องเก่านี่ แต่ยกขึ้นซื่อๆเนาะ
โอ้ย เจ้ากะผูกกันนะ ยับขึ้น เดี๋ยวสิไป
นี่เนาะ
เออ
แบบนี้บ่
เขาสิมีแฮงได้บัดนี้
น้ำเกลือจะได้ไหล
เพราะว่าคนบ่เคยใส่
เออ คนบ่เคยใส่นี่ตื่น ส่ำสิตื่นเด้
เขาก็
คนเคยใส่ดูนะ คือเคยหล่านี่ โอ้ย
บ่ ไม่เวิร์กบ่
บ่เวิร์กลุงเอ้ย
เฮียไม่ปลื้ม เฮียไม่ปลื้ม
ใส่อยู่ตลอดเด้
คู่ปี ปีละเทื่อ
ว้าย แต่เกิดมายังไม่เคยใส่น้ำเกลือนั่น
ครบรอบปีนี่ต้องเข้าโรงพยาบาลพี่นก
ไม่
บ่เข้าโรงพยาบาลบ่ได้นี่
โอ้
เลือดก็ขาว
เดี๋ยวพยาบาลหมอสิบ่มีเงิน
เลือดจาง
เลือดจางลุง
นั่นแหละ เพราะเราไม่เคยได้ออกกำลังกาย มันไม่ค่อยมีแรง ต้องขยันกินในนั้นน่ะ
ออกหลายแฮงกะเต็ก
ออกหลายแฮงกะสิตายซ้ำ
เออ
เพราะความจริงอันนี้
แล้วต้องกินในนั้น
การเฮ็ดงานหนักแฮงกะ
ใช่ ยิ่งทำหนักมันจะเหนื่อย มันหอบเหนื่อยไว
แฮงกะไปเข้าโรงพยาบาลไว
บางทีนี่หายใจไม่ทัน ตึกๆๆๆ
ปีนี้ก็หากะยอกเนาะเฮ้ยเนาะ ปกติ
ไปนอกช่วงลูกเกิด
ปกติซินน่ะ ดำนาแล้วนี่ ดำนาแล้วนี่ เริ่มแล้วนี่
ได้แล้วลุง
ครับผม
พากันฮุบกันไปโรงพยาบาลแล้ว
ครับ
สบายดีพี่น้อง
แม่น้องมาคำเนี่ย
ไม่มีลมเหรอ
นี่มันก็ไหลส่ำนั้น
ไหลแฮง
ไหล ยังสิบ่ไหล
มา สิขึ้นมาจากเครื่อง
นี่
นอนทั้งวันเลย ลูกใหญ่นี่นะ
สิหมด
2-3 ชั่วโมงไม่หมด
วันนี้วันพักผ่อน
3 ชั่วโมงไม่หมดบ่
บ่หมด
บ่ มันใหญ่เด้
นี่ไง เร่งกันนี่ไง
บ่เร่งนะ เดี๋ยวน้ำท่วมปอด
คันเร่งน้ำท่วมปอดตายยังตายโลดใด
ตายดูได้ลูกน้องเคยกัน
บ่แม่นแนวได้ลุง
ฮะ
ตามหมอเพิ่นเฮ็ดให้ ซั่นเฮาก็สิไปหาหมอเพิ่นเฮ็ดหยังซะ
เอาส่ำเขานี่แล้ว ใส่นั่น เราได้อันส่ำนี้ให้อยู่
บ่เห็นได้หยังให้เนาะ บ่ได้หยังให้เนาะ เออ บอกว่าสิเมือถอดเอง คือบ่เห็นเอาหยังให้
ลงไปนำลาว
โอ้ย ไปสิเจ็บลงไป
ถอดเองก็ได้ ไม่ สำลีเราไม่มีบ่ แผ่นนั่นน่ะ
สำลีเฮามีอยู่ แต่ว่ามันต้องใส่เหล้า
เติมเกลือ
แอลกอฮอล์เราไม่มี
เออ บอกว่าสิเมือถอดเอง เขาบ่เตรียมให้
ที่นอนในลูกชายกะ ลงไปใส่สุขศาลาพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย พัดลืม แพทย์ลืมเอาสำลีให้ เสียมาถอดเอง ไผถอดเฮ้ยเจ้านะ
เออ ก็บ่สิเป็นหยัง
อ๋อ สิเบิด 100 เลยติ แสดงว่าเร็วเติบ 1,000 ซีซีเลยพี่น้อง อีร้อย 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 อันนั้น ฉีดยาได้สะพี่นก บ่เคยฉีดบ่ วิตามินนี่ เคยฉีดอยู่
มีแต่กินเอา ยาบำรุงเลือด วิตามิน
บ่เคยฉีด
นั่นเด้ เป็นเม็ดสีแดงไหมน่ะ
เฮโมวิตนะบ่ลุง
ครับผม มันมีสีแดงกับสีดำ
บ่เคยฉีดจักเทื่อ
นี่ครั้งแรกในชีวิตที่ใส่น้ำเกลือ
เธอเจ้าก็บ่เจ็บบ่
เจ็บหยัง
มดแดงกัดเจ้าจนตายคา รูปลงในงอนนะ
<laughs>
งามก็สิหลับนะ
เจ็บบ่เจ็บ
คือว่ามื้อเช้าเนี่ยหนาวหนาวลม ไปลงมาค่ะ เห็นบ่เริ่มฮ้อนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ มาเริ่มนะ เริ่มสายเริ่มร้อนเหมือนเมื่อวานแล้ว ยิ่งตอนบ่ายมายิ่งจะร้อนเลย
มันก็ย้อยปอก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 เนาะ โอ้ อันผู้เอานมให้ลูกกินก็บิดเบือนบิดเบือนแท้ แบบว่าเฮาก็บ่
กินข้าวแซ่บนี่เลย
แบบว่าเฮาก็บ่ได้เมื่อยแฮงเนาะ
กินข้าวแซ่บมันจะไม่คือหมดเยอะกว่าเดิมบ่
แม่น
ขนาดว่ากินบ่แซ่บเด้นี่นะโอ้ย
กินเทื่อละสองจานนะ บาดนี้เทื่อละสี่
โอ้
ขนาดว่ากินบ่แซ่บยังน้ำหนักขึ้น 2 กิโล 5 กิโลเลย
ก็นั่นแหละจังว่านะ เพิ่มพลังก่อนสงกรานต์
แม่น จังสิได้
จะได้จัดหนัก
เสียงอะไรร้อง
เอ๊ะ น้อย
เจ็บอยู่ลุงเขาแทง
ธรรมดา มันไม่เท่าหนามปักหรอก
บ่เท่า แต่ว่าคันคือข่อยนี่ย่านเข็ม
โอ้ย
แต่มันเสียว
เออ เสียว อยาก ของเฮาฮู้เนาะ เฮาเห็นเนาะ หนามปักแล้วเฮาบ่ฮู้ บ่เห็น
อันนั้นแค่จึ๊บเดียว โอ้ ไม่รู้เรื่อง อันนี้มองด้วย ไง จะยังไงไม่รู้
<laughs>
เจ็บ มันเสียวๆ เด้
เสียวๆ
ตอนนี้กำลังเสียบเข้าปึ๊ก ยามันเริ่มชาเรื่อย
ๆ เย็นจ้อย
เย็นบ่
เย็นได้ยาเข้าไป ประมาณนั้นแหละลุง ตอนนี้ 10 โมง ประมาณบ่าย 2 แน่นอน เผลอๆ บ่าย 2 ก็บ่หมด
ตอนนี้จักโมงเฮ้ย 10 โมง
10 โมง
11
10 โมง 5 นาที ประมาณบ่าย 2 บ่าย 2 บ่าย 3
คือ 10 โมง 5 นาที นี่ต้อง 10 โมงนี่จะ 2 ชั่วโมงกว่าจะเที่ยง
โดย
เพราะมันเพิ่ง 10 โมงเอง
2 ชั่วโมง โอ้ย บ่เกินซ้ำ
มันหลายไวนะนี่
มันก็ไวอยู่ ปับปับนี่น่
ะ นั่นน่ะ เออ
เขาจังว่าคนบ่ค่อยเมื่อยนะ เขาเป่งเร็ว
คันในโรงพยาบาลคือว่าแล้วเนาะ ข่อยเสียเลือดหลาย
โรงพยาบาลกว่าจะได้หยดมันค่อยๆ ตกมาตา
บ่ ตอนผ่าเด้ เขาใส่สองแขนเด้ ปับปับปับ ห่วย ตกใจเลยเนาะ ทางเขาเจ้า คือใส่ไวแท้ บ่ เขาเจ้าว่าเจ้าเสียเลือดหลายแล้ว เป่งเร็ว เขาเจ้าว่า
ถ้าเหนื่อยไว ถ้าเหนื่อยแรงเขาจะปล่อยให้ไว
เนาะ
เพราะเขาให้เรามีแรง
โดย มันแล้วแต่กรณีเนาะลุงเนาะ
ใช่
เพราะว่าเฮาผ่าแล้วเสียเลือดหลายกว่าคลอดธรรมชาติ เขาเจ้าว่า
ใช่ เขาก็ใส่ให้เยอะ ถ้าคนเหนื่อยมาก เหนื่อยมาก
บาดนี้เขาก็ใส่สองแขน ปับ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  น้ำชโลม
ใส่ให้มัน
เขาย่อยบ่แฮง หยัง
เสียงจักรรถเจ้าเสียงแฮง
มันรถมันตึงเนาะ
ใส่ลุงแหล่ใส่อันนั้นอยู่ โอ้ย อัดนมให้หลานแหน่ลุงแหล่
อันนี้ก็ใส่แล้วะ
ไผขายนมน่
แอลกอฮอล์มาให้เรียบร้อยแล้วบ่
เออ เขาให้แต่อันนั้นบ่
ใส่แล้วก็ดึงเข็มออกแล้วก็เราแค่นั้น
เอง เฮาก็แปะไว้แล้วก็เซา
ก็แปะแล้วก็ดึงเข็มออก
มันเป็นไส
เยอะแม่น
ปงไว้โลดแถวนั้นแหละ
แถวนี้แหละ
มันบ่ไปไสดอก มันบ่แม่นเฮากิน มันไปเอาไป
ป้า เด็กน้อยมักเล่นเด้
เพราะว่าทางเฮาน่ะมีสำลี แต่เฮาบ่มีเหล้า 90 เด้
แอลกอฮอล์
ฆ่าเชื้อ
แอลกอฮอล์มันก็เย็นเนาะ เฮาบ่มี คันเฮามีเฮาก็บ่ไปเอาก็ได้
โทรศัพท์เครื่องนี้มินี่
สีอันเขียวๆ แต่ว่าลุง
ก็เอาไว้ล้างแผล เออ
สีฟ้าเนาะ
มีสีฟ้าแล้วก็สีขาว
คือว่าเห็นเบิ่งในคลิปว่าเขาลุงไปซื้อยาตอนสิมา บักหลายๆ คือบ่เห็นมี
ยาหยัง
จักเลย คือว่าเฮาเบิ่งในคลิปนะ ซื้อยาหมดเป็นพันสองพัน ยาผู้ลุงกินน่ะบ่
ยาของ
นึกว่าซื้อยาพารา ยาหยังนี่แหละ
โอ้ย
เห็นไหม ปอกใส่อะไร น้องน้ำ
น้ำอยากใส่ไหมคะ
เออ อันผู้บ่กินข้าวเนี่ยนี่นะเนาะ แต่ว่าเขามีได้ปุก 200 ก็มีเนาะ คือว่า หรือ 500 ขึ้นบ่
ปุกละ 100
ปุก 100 ก็มีบ่ เออ ซ้ำนี่นะ
บ่ กินยาวิตามินเอาเด็กน้อย เขาบ่ซัก เขาบ่ใส่ให้
เขาบ่ใส่
เพราะมันกลัวมันเลือด เส้นเลือดมันน้อย เขากลัวที่มันเสียเส้น
แต่ว่า
โตแล้วบางที
แต่ว่าน้อย แต่ว่าน้อย แต่ถ้าจำเป็นบ่สบายเขาก็ใส่ได้
ใช่ ถ้าเหนื่อยแรงๆ ถ้าเด็กน้อยไม่สบายเขาก็เสียบเหมือนกันเลย
แต่ว่าอันนี้นะเขาบ่ใส่นั่น เขามีแต่เอายาวิตามินให้กิน
บางทีก็ต้องตบๆๆ ดูก่อนนะ ตบๆ ดูเส้นเลือด
โอ้ย ของผมนี่ เสียบแล้วเสียบอีก เสียบบ่
นั่นแหละ เขาต้องตบๆๆๆ แล้วก็ให้เรากำมือให้ดู เพราะจะดูเส้นเลือด อันนี้เพราะที่เขาเอามามัดเสร็จ เขาไว้กำมือ เส้นเลือดมันพุ่งขึ้นมานี่เลย
โดย เส้นเลือดมันนั่น
เขาก็โอเค ก็เสียบเลย มับเลย
แทงเลย
แทงจุ๊ดเลย
ลืมซื้อ ซื้อ คิดว่าสิซื้อ สิซื้ออยู่
หยัง
ยาวิตามิน
มาให้เด็กนี่
เออ มาให้เจ้าของพร้อม ให้เด็กน้อยกินพร้อม
โอ้ เจ้าก็อยากติ
มากินวิตามินมันได้มันดี เพราะเราถ้าเลือด
แม่เฮาแบกเขาอันลุงวีนะ
มันจะบำรุงเลือด แล้วก็ทานั่น
แบกเขาเจ้าเนาะ
แดงเราเนี่ย เฮลซ์บลูบอยเนี่ยบำรุงเลือดเหมือนกัน แล้วก็มันไม่เหนื่อยด้วย
ขึ้นมาเลย
เออ มันขึ้นมาแล้วมันอยากน้ำ มันแดดแล้วมันขึ้นมา
เออ พอหมดเลย
แต่ถ้านมกับขนมมากินแล้ว เอาไปนมมากินไป กินนมยัง
บ่มักขาวอีดำนะ
นมแซนด์วิชก็มี ขนมปังแซนด์วิชอยู่บน
ต้องบังคับกินข้าว
ทั้งห่อเลย ฮะ
ทำไมมีแต่ลูกเจ๊ลูกเมีย
แซนด์วิช ไม่เห็น เอามากินหน่อย แซนด์วิชอยู่บนหลังตู้เย็นน่ะ หลังตู้เย็นใหญ่ไง
เป็นยังไง
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็บ่ได้เป็นหยังดอก แต่ว่าเมื่อยนิดๆ เนาะ แล้วก็เลยใส่น้ำเกลือ
ที่เป็นสามเหลี่ยมนะ แซนด์วิชที่เป็นสามเหลี่ยมอะค่ะ